ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีโมเมนต์ไปซื้อกันพลาพร้อมกับเพื่อนครับ แต่พวกคุณเคยเจอโมเมนต์แบบนี้ไหม เมื่อกันพลาที่คุณกับเพื่อนอยากได้นั้นดันเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว กันพลาตัวนั้นจะตกเป็นของใคร วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ฮาๆในชีวิตจริงของผม ในนินทากันดั้ม อี พี ที่ สิบสาม ประสบการณ์ซื้อกันพลาตัดหน้าเพื่อน เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในสมัยเรียนครับ ปกติแล้วผมเป็นคนชอบซื้อกันพลาในร้านใกล้บ้าน สถานที่ซื้อกันพลาประจำของผมนั้นก็คือเมโทรมอลล์จตุจักร หรือรถไฟใต้ดินจตุจักร ที่มันจะมีชั้นอยู่ข้างล่าง ก่อนที่จะไปถึงรถไฟ เป็นคล้ายๆศูนย์การค้าที่มีร้านกันพลามากมาย ผมไม่รู้นะครับว่าพวกคุณเคยไปซื้อแถวนั้นไหม แต่ถ้าเมื่อประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้วคุณเคยไปซื้อแถวนั้น คุณอาจจะเคยเจอผมก็ได้ เพราะผมนั้นเข้าออกแทบทุกร้านครับซึ่งตอนนี้ก็น่าเสียดายครับ เพราะว่าตรงนั้นไม่มีร้านขายกันพลาอีกต่อไปแล้ว มันก็เลยทำให้ผมนั้นเลิกซื้อกันพลาไปช่วงหนึ่ง เพราะหาร้านซื้อใกล้บ้านไม่ได้เลย แต่เหตุการณ์ที่ผมจะเล่านั้น มันเกิดขึ้นในละแวกที่ผมเรียน ผมบอกตามตรงว่าในสมัยที่ผมเรียน ผมเรียนชานเมืองครับ ซึ่งแถวนั้นมันไม่มีร้านขายกันพลาเลย แต่แล้ววันหนึ่งเพื่อนผมที่อยู่ในละแวกนั้น ก็ได้มาเล่าให้แก๊งผมฟังว่ามีร้านกันพลาเปิดในซอยของบ้านเขา ตอนนั้นมันทำให้ผมตาลุกวาวมากครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่เคยมีร้านขายกันพลามาก่อนเลย ต้องบอกก่อนว่าที่พวกผมนั้นรู้สึกว้าว เพราะว่าพวกผมนั้นชอบไปซื้อกันพลาที่หน้าร้านมากกว่ามาสั่งออนไลน์ เพราะต้องบอกก่อนว่าสมัยนั้นสั่งออนไลน์มันไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ ที่เพียงคุณเข้าแอปส้ม กดสั่งกันพลาและกันพลาก็จะมาส่งที่บ้านคุณ แต่พวกผมนั้นชอบไปที่ร้าน ชอบเห็นของจริง และก็ได้พูดคุยกับเจ้าของร้าน ซึ่งมันเป็นโมเมนต์ที่ดีเอามากๆครับหลังจากที่เพื่อนคนนั้นเล่าให้ฟังเสร็จวันต่อมาหลังเลิกเรียน พวกผมก็ได้บึ่งไปที่ซอยของบ้านเพื่อน แล้วก็ได้พบเข้ากับร้านกันพลาเล็กๆร้านหนึ่ง ซึ่งพอเข้าไปแล้ว สิ่งที่เห็นตรงหน้าก็คือเหล่ากันพลาที่วางเรียงรายอยู่มากมาย และที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ร้านนี้กลายเป็นร้านกันพลาประจำของผมอยู่ช่วงหนึ่ง นั่นก็คือเจ้าของร้าน ผมบอกเลยว่าพวกคุณหลายคนอาจจะไม่เคยเจอโมเมนต์แบบนี้ โมเมนต์ที่เจ้าของร้านนั้นต้อนรับพวกคุณ เหมือนเจอคนประเภทเดียวกัน เธอนั้นเข้ามาคุยกับพวกผม เหมือนเธอไม่ได้เจอคนที่คุยเรื่องกันดั้มกันรู้เรื่องมานานแล้ว ใช่ครับ เจ้าของร้านเป็นผู้หญิง แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา เธอเป็นสาวลูกครึ่งที่แก่กว่าพวกผมไม่มาก และก็เป็นคนที่บ้ากันดั้มเข้าเส้น ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นไม่ได้โฟกัสกันพลาแล้ว แต่ไปโฟกัสเจ้าของร้านแทน ถ้าใครอยากได้วาร์ปของร้านกันพาร้านนี้ ผมก็จะขอบอกตามตรงว่าตั้งแต่เรียนจบมาก็ไม่เคยได้ไปอีกเลย และผมก็เคยกดไลค์เพจของเขาไว้ แต่ตอนนี้ผมหาเพจร้านเขาไม่เจอแล้ว ครั้งสุดท้ายที่เคยเข้าไปดู เหมือนเขานั้นพยายามจะ resell ของในร้านให้มันหมด ซึ่งผมเชื่อว่าร้านนั้นอาจจะปิดตัวลงไปแล้ว โอเค กลับเข้าสู่ประเด็นหลักของเรา วันนั้นเป็นวันที่พวกผมกำลังทำงานใหญ่กันอยู่ แต่เนื่องจากงานยังไม่เสร็จและมีเวลาว่าง ก็เลยชวนกันไปร้านกันพาร้านนั้น ระหว่างเดินต่างคนก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้มีกันพาอยู่ในใจ ก็แค่อยากจะเดินไปก็แค่นั้น เมื่อไปถึงร้านก็ไล่ดูกันพาตามปกติ ว่ามีตัวไหนที่อยากได้ในตอนนั้นไหม แล้วก็ไปสะดุดกับกันพาหนึ่งกล่อง ซึ่งกันพาตัวนี้นั้นเหลือเพียงกล่องเดียว กันพาตัวนั้นคือ เอช จี ยู ซี เฮียคุชิกิ ที่มาพร้อมกับเมกาบาซูก้าลันเชอร์ ผมเคยพูดไปแล้วครับว่าตัวละครที่ผมชอบที่สุดคือชา เพราะฉะนั้นผมมักจะเก็บหุ่นของเขา ไม่ว่าจะเป็นแซก ซาซาบิ และเฮียคุก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมเลยอยากได้ตัวนี้มากๆ เพราะมันมาพร้อมกับเมกาบาซูก้าลันเชอร์ ซึ่งโคตรจะเท่ และเพื่อนผมอีกคนนึงนั้นก็ดันอยากได้เหมือนกัน ก็เลยถามพี่เจ้าของร้านคนสวย ว่าจะมีของเข้ามาอีกไหม ซึ่งเจ้าของร้านก็ได้ตอบพวกผมว่ากล่องนี้นั้นหายากมาก และตอนนี้ในร้านก็มีแค่กล่องเดียว แล้วก็ไม่รู้อีกว่าจะได้ของมาอีกทีตอนไหน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นเหตุการณ์ที่ผมกับเพื่อนนั้นต้องมานั่งลำบากใจ ว่าใครจะได้กันพากล่องนี้ไป ในตอนนั้นเพื่อนผมอยากได้กันพากล่องนี้มากๆ แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าเพื่อนผมนั้นยังไม่มีตังค์ซื้อกันพากล่องนี้ ซึ่งตัวผมเองก็พร้อมที่จะซื้อ เพราะราคานั้นมันพอดีกับตังค์ที่ผมมีในตอนนั้นพอดีเลย ซึ่งชะตามันเหมือนลิขิตมาให้กันพาตัวนี้นั้นตกมาอยู่ในมือผม ถึงแม้ผมจะพูดอย่างนั้น แต่ใจหนึ่งผมอยากที่จะให้เพื่อนได้กันพากล่องนี้ไปด้วย ก็เลยพยายามจะถามเจ้าของร้านว่า ถ้าผมไม่ซื้อกันพาตัวนี้ในตอนนี้ จะมีโอกาสที่กันพาตัวนี้จะอยู่ไหม เจ้าของร้านก็ได้ตอบกลับมาว่า ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ มาอีกทีพรุ่งนี้กล่องนี้อาจจะไม่อยู่แล้ว ซึ่งตอนนั้นมันทำให้ผมนั้นรู้สึกลำบากใจ ว่าถ้าตัวเองซื้อไป เพื่อนก็จะอดได้กันพาตัวนี้ แต่ถ้าเราไม่ซื้อเราทั้งคู่ก็จะไม่ต้องมีเรื่องบาดหมางกัน เพราะต่างคนต่างก็ไม่ได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าผมกับเพื่อนไม่ซื้อ สุดท้ายมันก็อาจจะตกไปอยู่ในมือของใครก็ไม่รู้ และมันอาจจะไม่กลับมาอีกเลย ตอนนั้นผมก็ครุ่นคิดอยู่นะว่าจะซื้อดีไหม เพื่อนผมเองก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะปฏิเสธไม่ให้ผมซื้อนะครับ ตัวเขาก็แค่ประชดประชันว่าเออเนี่ยก็อยากได้ถ้ามาซื้อตัดหน้าก็ลองคิดดูแล้วกัน เพื่อนหรือเปล่าล่ะ ซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นแค่การพูดเล่นของเพื่อนนะครับ ไม่ได้โกรธอะไรกันจริงจังหรอก แต่ทีนี้ผมซึ่งเป็นคนแคร์ความรู้สึกเพื่อน ก็กำลังคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะกูจะซื้อตอนนี้ดีไหมนะ และในทันใดนั้นเจ้าของร้านก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าอยากได้ก็ซื้อไปก่อน ถ้าของเข้ามาเขาจะเก็บไว้ให้อีกกล่องหนึ่ง ซึ่งต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากครับที่พูดออกมาแบบนั้น ผมเองก็เลยหันไปถามเพื่อน ซึ่งเพื่อนก็ออกแนวประชดประชัน ซึ่งเพื่อนผมมันเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว แต่ในใจนั้นก็ไม่ได้โกรธอะไรกันหรอกครับ ก็แค่พูดเล่นๆไปงั้น ผมเองก็ดันบ้าจี้ คิดว่าเพื่อนนั้นจริงจัง ก็เลยครุ่นคิดอยู่นะว่าจะซื้อดีไหม มีการเอาไปวาง แล้วก็เดินหากันพาตัวอื่น แต่ก็ไม่มีตัวไหนถูกใจเท่าตัวนี้อีกแล้ว สุดท้ายผมก็เดินกลับมาที่เฮียคุตัวนี้ แล้วก็หยิบมันไปให้เจ้าของร้าน แล้วก็บอกที่จะซื้อ พร้อมกับจ่ายตังค์ให้เจ้าของร้านไป หลังจากซื้อเสร็จระหว่างทางเดินกลับก็แซวกันเล่นไปเรื่อยๆครับ และหลังจากนั้นก็แซวกันมาตลอดว่ามึงแย่งกันพาของกูไป และในหลายครั้งที่ผมนั้นกลับไปร้านกันพาร้านนั้นพร้อมกับเพื่อน เฮียคุก็ไม่เคยปรากฏตัวออกมาอีกเลย มันได้ตกมาอยู่ในมือผม ซึ่งเป็นกล่องสุดท้ายของร้านนั้นจริงๆ ไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยจะเจอกันพาตัวนี้เลย มันก็เป็นการดับฝันเพื่อนผม ว่าตัวเขานั้นจะไม่มีทางได้ซื้อเฮียคุตัวนี้อีกแล้ว และตอนนั้นก็มีกันพาที่หายากอีกกล่องหนึ่งเข้ามาในร้าน และมันก็มีอยู่กล่องเดียว แต่ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าตัวนั้นเป็นกันพากล่องไหน ผมเองก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าเป็นตัวอะไร แล้วก็ยังไม่ได้ถามเพื่อนว่าเป็นตัวไหน ซึ่งเพื่อนผมอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าซื้อตัวไหนมา เจ้าของร้านก็ได้ยุให้เพื่อนผมซื้อ ซึ่งเพื่อนผมมันก็ไม่รอช้าที่จะซื้อ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้อยากได้ตัวนั้นครับ ผมอยากไปเจอเจ้าของร้านเฉยๆ มันก็เลยไม่ได้เกิดเหตุการณ์เดจาวูขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมกับเพื่อนก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมครับ ถ้าใครเคยดูคลิป Rainbow Six ของผม เขาคือหนึ่งในสี่คนนั้นครับ ทีนี้มันก็มีเรื่องที่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า ไอเฮียคูที่ผมได้มาเนี่ย มันหายากจริงไหมในตอนนั้น เพราะบอกตามตรงว่าผมเองก็ไม่รู้ว่ามันหายากจริงหรือเปล่า แต่ว่าหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเดินเมโทรมอลล์ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นหุ่นตัวนี้เลย อาจจะเคยเห็นเฮียคุที่เป็นเฮียคุปกติ ไม่ว่าจะเป็น เอช จี หรือ เอ็ม จี แต่เฮียคุที่มาพร้อมกับเมกาบาซูก้าลันเชอร์เนี่ยไม่เคยเจอจริงๆครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยที่ผมสงสัยมานานหลายปีว่ามันหายากจริงไหม และผมก็ได้ไปทำการหา ว่าตามเว็บนั้นมีขายหุ่นตัวนี้ไหม ซึ่งผมก็หาไม่เจอครับ ไม่มีเลย ร้านไหนมีของก็จะหมด หรือถ้าเจอมันก็จะแพงเอามากๆ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด ผมซื้อมาในราคาประมาณหกร้อยห้าสิบ แต่ที่ผมไปเจอแล้วมีของนั้นราคาหลักพันอยู่ครับ ถ้าใครมีกันพาตัวนี้ในครอบครอง ก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับว่าตอนไปซื้อนั้นมันมีเยอะไหม หรือถ้าใครมีความรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับว่ากันพาตัวนี้มันหายากจริงๆใช่ไหม เพราะเอาตรงๆผมก็สงสัยมาก เพราะผมไม่เคยหามันเจอเลยในตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทีนี้ ถ้าพวกคุณมีโมเมนต์แปลกๆในการไปซื้อกันพา ก็สามารถเล่าเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าพวกคุณชอบคอนเทนต์ในการเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้ ผมก็จะหามาเล่าอีกครับ เพราะว่าโมเมนต์แปลกๆเกี่ยวกับ Gunpla ของผมนั้น มันมีเยอะจริงๆ ซึ่งเอาตามตรงแล้วรายการนินทากันดั้มมันก็คือการเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับกันดั้ม ฉะนั้นถ้าชอบอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ เพราะมีอีกหลายเรื่องเลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวการซื้อ Gunpla ตัดหน้าเพื่อนใน อี พี นี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วตอนนี้ผมมีแฟนเพจแล้ว อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพจของผมนะครับ เพราะพวกคุณสามารถคอมเมนต์อะไรได้ง่ายกว่าคอมเมนต์ใน YouTube เยอะ แล้วมีอะไรก็สามารถถามเข้ามาในเพจได้ตลอดครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชม แล้วเจอกันใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ